ดาราสาวแจ้งข่าวดีท้องแล้ว หลังแต่งงานกับสามีนักธุรกิจ ขอแสดงความยินดีกับเดียปริศาธนาวิวัฒน์ดาราสาวช่อง 7 ที่ล่าสุดเธอโพสต์แจ้งข่าว ผ่านอินสตาแกรมว่า ตั้งท้องลูกคนแรกได้ 4 เดือนแล้ว หลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับสามีนักธุรกิจมาพักใหญ่ โดยสาวเดียเผยว่า My greatest I live ever gotten in my life ปีนี้ได้ของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุด ดวงใจน้อยๆของหมามีมาแล้ว #BabyOnTheWay วันที่พ่อกับแม่ได้ยินเสียงหัวใจลูก เราสองคนน้ำตาไหลกันทั้งคู่ปลอพ่อร้องหนักกว่า แต่ครั้งนี้เป็นการร้องไห้ที่ดีใจสุดๆ ที่ผ่านมากว่าจะผ่านตรงนี้มาได้ เสียน้ำตาไปเยอะ เดี๋ยวไว้ว่างๆ จะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงที่มีไข่เยอะ แถมเคยฝากไข่ไว้เมื่อหลายปีก่อน ที่ผ่านมาอยากขอบคุณหลายๆ คนที่เกี่ยวข้อง ที่มีส่วนช่วยเราสองคน และขอโทษหลายๆ คนที่ผ่านมาไม่ได้ไปหลายๆ งานเลย เพราะแพ้ท้องหนัก แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว แม่พร้อมซิ่งค่ะ 20 พฤศจิกายน 2023 ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ